สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 29 มีนาคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ เป็นการจบรอบ สัญญาณก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางเป็นรอบสัญญาณที่ชัดเจนได้นะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึง โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะเพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งแค่ doji ไปนะครับ ส่วนเมื่อวานไม่ได้วิเคราะห์นะฮะก็เป็นการ Action Market ที่ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับ โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้ว เพราะว่ายังอยู่กึ่งๆเนาะเพราะว่าเป็นการพักตัวนะฮะหรือว่ายังไม่เกิดรอบสัญญาณใหม่นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวนะครับเป็นการ sideway ออกข้างเท่านั้นทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีเพราะว่าตลาดนั้นมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบๆอ่อนแรงแล้วนะฮะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังไม่เกิดรอบสัญญาณใหม่นะครับ เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับนะฮะรอให้เขาเกิดรอบสัญญาณที่ชัดเจนก่อนนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับผมว่าขอจะย่อตัวลงได้อีกนิดนึงนะครับนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นอาจจะเป็นการเกิดจาก Action Market นะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 5 แท่งนะครับ ก็ยังไม่ไปไหนไกลเลย 2-300 จุดนะครับนะฮะแล้วยังมีแนวที่ติดเส้นแนวจิตวิทยาของเราอีก 1 ชุดนะครับนะก็ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนไกลได้นะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นหรือว่าไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับหากจะลงเปอร์เซ็นต์การลงก็จะมีไม่เยอะแต่หากจะขึ้นนั้นยังไม่มีสัญญาณนะครับแบบนี้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้ก็เราก็เห็นชัดเจนว่าเขาเป็นหลุมกับเนินเนาะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับเขาเป็นการหดตัวกลับหาศูนย์นะคะหรือว่าเกาะศูนย์อยู่ดังนั้นนะฮะจะเห็นได้ว่านะครับนะฮะอยู่ในกรอบของการพักตัวชัดเจนเลยทีเดียวนะครับสำหรับการวางแผนเทรดใน time frame นี้นะครับ Money Management นะครับก็อยู่สักราวๆนะตรงนี้นะฮะใครเทรด time frame นี้ก็อยู่สักประมาณหมื่นกว่าๆเลยนะครับ 15,000 ถึง 17,000นะฮะใครเทรดใน time frame นี้นะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงมาหน่อยนะฮะ ส่วนแรงซื้อแรงขายนั้นตามกลไกนะฮะแรงซื้อแรงขายลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเป็นแรงซื้อแรงขายที่พอๆกันนะฮะก็ไม่สามารถที่จะเดินทางได้เพราะว่าแรงซื้อแรงขายพอๆกันด้วยกลไกเบื้องต้นของตลาด FOREX แล้วนะครับไม่สามารถจะทำให้กราฟเดินทางได้นะครับนะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับนะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนี้นะครับเป็นการจบรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะครับไม่สามารถที่จะเดินทางตามเทคนิคได้นะครับใจเย็นๆนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เมื่อวานนะครับตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้ว 24 แท่งก็ประมาณ 1,800 จุดนะฮะ 1,900 จุดโดยประมาณนะครับวันนี้เมื่อวานเราไม่ได้วิเคราะห์ไว้แล้วว่าวิเคราะห์วันศุกร์นะครับว่าเขาขอพักตัวหรือว่าจบรอบก่อนนะฮะรอ Action Market ที่ชัดเจนก่อนแล้วเขามีโอกาสที่จะเดินทางผลปรากฏว่านะครับเป็น Action Market ที่ทำให้นะครับนะฮะเดินทางเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อวานนะครับมีการทำซูเปอร์ทิ้งไว้เห็นไหมฮะ นะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ lower low นะฮะแล้วก็ทำ lower low ตามระบบของเราจริงๆนะครับส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับนะฮะ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนเลยแต่ตอนนี้ก็สัญญาณก็ไม่ค่อยจะลงแล้วนะครับเพราะว่ากำลังผ่อนลงบ้างแล้วนะครับแต่อาจจะมีการทำ divergence เล็กๆนะฮะ divergence เล็กๆตรงนี้นะคะก็สันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะมันลงมา2ชุดแล้ว3ชุดแล้วนะครับมี supply zone มา2ชุด3ชุดแล้วนะครับก็มีโอกาสเนาะมีโอกาสเพราะว่าตอนนี้กึ่งๆนะครับเขาเริ่มกึ่งๆอยู่กลางเทรนแล้วนะครับใครเรียนเรื่องความสัมพันธ์มาก็น่าจะพอมองออกนะครับว่าตรงนี้นะฮะเป็นการเดินทางที่เป็น pattern trend ขาลงค่อนข้างจะครึ่งทางแล้วนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบๆอ่อนแรงแล้วนะครับแรงขายนั้นนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะตรงนี้ชัดเจนเลยที่เรื่องที่เป็นนะครับsupply effective expansion นะครับเมื่อวานมีชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนหัวค่ำมีอีกชุดหนึ่งที่เป็น action market ตรงนี้นะครับนะฮะก็ทำให้แรงขายนั้นลดลงส่วนแรงซื้อนั้นนะครับก็ยังคงอยู่ในโซนที่อ่อนแรงเช่นกันนะครับเมื่อนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เมื่อมีแรงซื้อแรงขายนั้นลดลงนะครับหรือว่ามีการปิด position ทั้งสองฝั่งนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่มีปริมาณการซื้อขายหรือไม่มี volume นะครับดังนั้นกราฟก็จะไม่เคลื่อนที่ไปไหนไกลเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะว่าอยู่กลางๆเทรนแล้ววันนี้หรือ2วันนี้ก็น่าจะเห็นเทรนนี้จบนะฮะเทรนนี้จบหากเขา จะเดินทางต่อนะครับเขาจะต้องพักตัวอีกสักชุดหนึ่งก่อนแล้วถึงจะเดินทางต่อนะครับถึงจะเป็นลักษณะการเคลื่อนที่นะครับอันนี้ก็คงจะมีการเกิดของ supply effective อยู่นะครับส่วนอาทิตย์นี้นะครับเราสังเกตเห็นได้แล้วนะครับว่าปัจจัยกระทบค่าเงินของเรานะครับนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับส่วนใหญ่นะฮะก็เป็นอาทิตย์ที่เป็น non farm นะฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ก่อน non farm นี้นะครับนะฮะทำให้กราฟกระชากลงมาวันนี้จะเกิดการพักตัวนะครับวันนี้วันอังคารนะฮะเกิดการพักตัวเพราะว่านะฮะการคาดการณ์ต่างๆตอนนี้เริ่มนะฮะเริ่มกดค่าเงินดอลลาร์ลงอีกแล้วนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงนะครับอาทิตย์นี้นะครับเราจะดูว่าทั้งข่าว non-farm เล็กและ non-farm ใหญ่นะครับผลการคาดการณ์นั้นนะครับทำให้นะฮะค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงถึง จะมีนโยบายนะฮะนโยบายปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นได้ในระดับที่พอใจนะครับเป็นการพยุงค่าเงินดอลลาร์ไว้เท่านั้นนะครับในแม้ นะฮะกราฟเริ่มเดินทางเห็นไหมไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับ สมการทองคำไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับนะฮะดังนั้นนะครับการวางแผนเทรดในอาทิตย์นี้นะครับเป็นวางแผนเทรดที่จะเป็น non-farm นะครับตรงนี้นะครับเราคาดการณ์และสันนิษฐานว่าหากตรงนี้เป็น โซนคาดการณ์หรือว่า supply zone นะครับนะฮะ supply zone ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนที่เรียกว่า TP zone เนาะนะครับตรงข้างบนก็จะเป็น SL zone นะครับแต่นะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินตอนนี้นะครับมันเริ่มสวนทางกับทางเทคนิคหมายความว่านะครับลักษณะ pattern ที่นะฮะที่เดินทางมาเนี้ยนะครับมันเป็น pattern trend ขาลงที่เดินทางมาแล้วเกือบครึ่งหนึ่งครึ่งทางแล้วนะครับดังนั้นโอกาสที่จะพักตัวในวันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนวันพรุ่งนี้ถ้าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับกราฟนี้จะจบเทรน นะฮะไม่ใช่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับแต่มีผลนะครับมีโอกาสที่จะจบเทรนเพราะว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นเทรนขาลงแบบนี้นะครับแล้วประกอบกับ action ที่สวนทางกับทางเทคนิคนะครับจะทำให้กราฟเดินทางไปไหนไม่ไกลนะครับนะฮะ week นี้ค่อนข้างจะระมัดระวังกันนิดนึงเพราะว่ากราฟมีโอกาสที่จะแกว่งค่อนข้างจะแรงนะครับนะฮะกราฟมีโอกาสแกว่งค่อนข้างจะแรงนะครับเพราะว่านะฮะยังไม่ทั้ง pattern ใหญ่ pattern กลางนะฮะการเดินทางระยะไกลนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปเทรนได้ยังเกิดการพักตัวนะครับด้วยความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นั้นนะครับจะทำให้นะฮะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นเกิดการพักตัวเราจะเห็นได้ว่านะครับเห็นไหมฮะลักษณะการเคลื่อนที่วิ่งอยู่ในกรอบเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางเป็น pattern ที่ถูกต้องได้นะครับ pattern เล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นเดินทางที่เป็น pattern ที่ถูกต้องนะแต่ pattern ไกลๆแบบนี้แต่อันนี้นะครับเป็นการแค่ action นะครับ action ใน time frame ใหญ่นะครับแล้วกลายมาเป็น time มาเป็นเทรนของ time frame เล็กเมื่อ action ใน time frame ใหญ่นั้นยังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับ pattern การเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น time frame เล็กนั้นนะครับจะเป็นรอบสัญญาณเทรนที่ค่อนข้างจะแคบนะฮะรอบสัญญาณเทรนที่ค่อนข้างจะแคบดังนั้นนะครับ หากเราจะวางแผนในการเทรดนะครับ เราก็ต้องวางแผนในการเทรดตามระบบต้องมีเวลาดูแลนิดนึงเพราะว่ากราฟเขาจบเทรนเร็วนะครับ เคลื่อนที่ค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะฮะแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครั